สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทปีพศนี้นะครับท่าน ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับเห็นรอยดำปีชัดเจนนะครับ แต่เป็นเหรียญที่สวยงามเอาการครับท่านความชัดเจ๋วเห็นชัดเจนนะครับท่านดูดีนะครับเนี่ยอย่างตัวหนังสือนี่ครับชัดเจนมากนะครับท่านทั้งด้านหน้าด้านหลังครับแล้วก็บรมรูปพงท่านครับ ไม่มีการสึกหรอเท่าที่ควรครับท่านเป็นเหรียญที่สมบูรณ์แบบอยู่นะครับท่านสำหรับปีพศนี้นะครับเหรียญนี้นะครับ บางเหรียญนะครับท่านเละเทะกว่านี้แน่นอนครับท่านแต่เหรียญนี้รู้สึกว่าจะสมบูรณ์แบบครับดูตามขอบมุมอย่างนี้ครับ น่าน่าจะมีรอยบุบรอยบี้เยอะแยะแต่นี่มีนิดหนึ่งครับมีเหมือนกันครับแต่น้อยมากครับท่านสังเกตดูดีๆนะครับ สำหรับปีพศนี้ ผมเคยรีวิวไปเป็นหลายครั้งแล้วครับท่านแต่ที่ผมมาให้ดูวันนี้ เพราะว่าเหรียญนี้มันเป็นเหรียญที่แบบลักษณะแบบว่า มันเป็นเหรียญแบบไส้เลื่อนครับ หรือว่าไส้แตกประมาณนั้นนะครับท่าน จริงอยู่จะไส้เลื่อนน้อยนิดหรือว่าไส้แตกน้อยนิดแต่ท่านอย่าลืมนะครับว่าเหรียญแบบนี้ในปีพศนี้หายากพอสมควรนะครับ จำนวนการผลิตยิ่งผลิตน้อยอยู่แล้วยิ่งจะมาหาเจอเหรียญแบบนี้ได้แล้วก็ มันไม่ธรรมดาเลยนะครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆท่านดูไปเรื่อยๆจนจบคลิปเลยนะครับนี่ครับท่าน เรามาดูแบบนี้ครับ เหรียญนี้ครับเป็นลักษณะเหรียญแบบสองสีนะครับเนี่ย ลักษณะแบบสองสีตัวติดนะครับแต่เหรียญนี้ไม่ติดนะครับเนี่ย คิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่านส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยสวยงามมากนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับ ท่านคงเห็นเลยนะครับว่ามันเป็นลักษณะไส้เลื่อนแบบไหนและไส้แตกแบบไหน เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดชครับ ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่าน ท่านสังเกตดูดีนะครับ เรามาดูด้านหลังครับเนี่ย ประเทศไทยครับอักษรบิวพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกครับท่าน สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนี้จะเห็นไส้เลื่อนไส้แตกนี้น้อยมากเลยนะครับท่านไม่ใช่ว่าจะเจอตลอดนะครับไม่ใช่นะครับ น้อยมากเลยนะครับท่าน ท่านต้องสังเกตให้ดีนะครับ ว่ามันจะเป็นแบบไหนท่านสังเกตตัวนี้ครับ เดี๋ยวดูเหรียญยังไม่หมดเลยครับท่าน สังเกตตรงนี้ครับเนี่ย มันจะเป็นไส้เลื่อนแบบนี้ครับนี่เห็นไหม ดูใกล้ๆดีกว่านะครับมันห่างเกินไกลครับนี่ครับมาดูด้านบนนี้ครับเนี่ยครับ หรือว่าสาม ขอบอย่างนั้นนะครับท่านขอบแรกคือสีทองด้านในครับขอบที่สองคือสีทองตรงกลางนี่ครับขอบที่สามคือคิวโปนิเกิลนี่ครับหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่านมันจะเป็นยุทธลักษณะฝั่งนี้ครับ ประเทศไทยเนี่ยเกือบเกือบจะชิดประเทศไทยแล้วนะครับตอนฝั่งนี้ครับ แล้วดูฝั่งนี้นะครับห่างมากครับ นี่ครับพศสองห้าสามหกนี่ครับ ห่างมากครับท่าน นี่ครับตรงนี้เห็นนิดเดียวครับ มันเป็นฝั่งเดียวกันนะครับเนี่ยเรามาดูฝั่งนี้ครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็ฝั่งเดียวกันครับไส้เลื่อนมาทางนี้หมดครับ ชิดขอบมาทางนี้หมด นี่ครับ ภูมิพลนี่สระอูนี่หายไปนิดนึงสระอูหายไปเหลือแต่หัวครับสระอูก็เหลือแต่หัวครับท่านนี่ตรงนี้ครับนี่ครับ เป็นไส้เลื่อนแบบนี้เข้าไปแล้วครับเนี่ย ส่วนด้านหลังนี่ครับ ห่างห่างจากรัชกาลที่เก้าเยอะพอสมควรครับท่านเห็นไหมนี่ครับ มันชิดมา มันชิดมาทางด้านนี้ครับคือไส้เลื่อนออกมาทางนี้ครับหรือว่าไส้แตกออกมาทางนี้ทางนี้ครับท่าน เป็นเหรียญที่หายากพอสมควรนะครับแบบนี้ครับ มีหนำซ้ำจำนวนการผลิตของปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนี้นะครับท่าน นี่ครับปีสองห้าสามหกนี้นะครับท่าน จำนวนการผลิตอยู่แค่ สิบล้านเศษๆแค่นั้นเองครับท่าน สิบล้านห้าแสนห้าหมื่นหกพันเหรียญเท่านั้นเองนะครับท่าน ผลิตน้อยมากครับท่านในระดับ ยู เอ็น ซี เนี่ยเขาให้อยู่ที่เหรียญละเท่าไหร่เอ่ย สองร้อย สามร้อยบาทไปแล้วครับท่านสามร้อยบาทแล้วนะครับท่านในระดับ ยู เอ็น ซี ครับ แต่ไม่ใช่แบบนี้นะครับ ยู เอ็น ซี ก็เหรียญปกติธรรมดานี่แหละครับท่านแต่สำหรับเหรียญไทยเหรียญแบบนี้ครับ สี่ร้อย แม้แต่จะผ่านการใช้มาอย่างยับเยินก็แล้วแต่ครับ ท่านได้สี่ร้อยแน่นอนครับท่าน ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเราต้องสังเกตดูให้ดีๆนะครับนี่ครับคือไส้เลื่อนแบบนี้ครับ นี่ครับ มีคนยิ่งคอมเมนต์มาหาผมว่า มีหาเรื่องพูดไปวันๆเพื่อที่จะ เอายอดไลค์ยอดวิวอะไรประมาณนั้นนะครับท่านหาว่าให้ผมสารพัดที่จะพูดนะครับแต่ผมไม่ถือสาหรอกนะครับคนเรา มันมีสองขั้วครับขั้วหนึ่งถูกขั้วหนึ่งผิดอะไรประมาณนั้นนะครับท่านต่างคนต่างคิดพูดง่ายๆครับต่างคนต่างคิดครับความคิดคนเรามันไม่เหมือนกันอยู่แล้วใช่ไหมครับท่านถ้าพี่ๆเพื่อนน้องทุกท่านเข้าใจผมก็โอเคครับถ้าไม่เข้าใจก็คอมเมนต์มาว่าผมได้เลยนะครับ